ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่หนึ่ง ข้าพเจ้า นางสาวกิ่งการแมะแก้ว ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ณ โรงเรียนบ้านลันแต้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นข้าราชการครูครั้งแรก ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่เจ็ด บ้านศาลา ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านศาลา ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย จากโรงเรียนสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ในสาขาวิชาการประถมศึกษา คณะครุศาสตร์ การปฏิบัติงานสอน ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟัง และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบ และวิธีปฏิบัติราชการ และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ยึดมั่นในหลักศีลธรรมและคุณธรรมทางพระพุทธศาสนาในการช่วยเหลือผู้อื่น รักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น เช่น การทำบุญวันสำคัญของพระพุทธศาสนา งานต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้า อบรมและพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพที่ดี เหมาะสมกับการเป็นครู พัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ติดตามข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางสังคมออนไลน์ การเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการในหลายๆด้าน เห็นคุณค่าและความสำคัญการเป็นครูที่ดี โดยมีความรักศรัทธาในวิชาชีพครู กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ปฏิบัติการสอนด้วยความรับผิดชอบ เต็มใจ เต็มกำลังความสามารถ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละทั้งเวลา แรงกาย และทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพครู กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมทักษะชีวิต ด้วยการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ทุกครั้งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ไม่เบียดบังเวลาราชการไปทำกิจอื่นใด ปฏิบัติงานต่างๆที่โรงเรียนมอบหมายอย่างเต็มใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ความช่วยเหลือกับคณะครู ในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของตนเองอย่างยั่งยืน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการสอดแทรกในทุกกิจกรรม เช่น การรู้จักคุณค่า ดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ ทั้งของตนเองและส่วนรวม ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำสื่อการสอน จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ฝึกการคิด วิเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์วิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับราชการ เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์เพื่อนักเรียนและสังคม หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทน องค์ประกอบที่สอง การปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ในทุกรายวิชาที่สอน เพื่อเตรียมการสอนให้ครบและครอบคลุมเนื้อหา โดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ใช้รูปแบบการสอนที่เหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ในด้านต่างๆ ในทิศทางที่ดีตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคล และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อม สภาพห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรมทั้งงานเดี่ยวและงานกลุ่ม ตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อนำมาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครู ตลอดจนสร้างเครือข่าย วิชาการในรูปแบบต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างองค์กร ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อโปรแกรม Microsoft PowerPoint สื่อเว็บไซต์ช่วยสอนออนไลน์ เป็นต้น จึงช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับความถนัดและความต้องการของผู้เรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณค่ะ